กินเยอะขนาดนี้สั่งใหม่ไหมล่ะ มาตั้งไกลมาแดกโกโก้อีหน้าโง่เขาบอกอยู่จำปาดะ คนเยอะมากหมา
Hello，现在我们在โชคดีแปดเตียมติ่มซำอ๋อมีอะไรน่ากินบ้างคะ
อันนี้เป็นซาลาเปา
แนะนำ
แม่หนูอยากกินอันนี้ค่ะ หยิบเลยจ้ะ
หมูอร่อยครับ
ใช่
อันนี้กุ้งทรงเครื่องครับจีบปูจีบกุ้งชอบอะไร
คุณแม่เอาติดปูด้วยจ้ะติดกุ้ง นี่จ้ะ มีแต่อะไรน่าอีทนะคะต้องกินกาแฟก่อนนะคะแล้วก็จะได้หลับ แม่เฟีย
ในฐานะที่ฉันนะคะเป็นดีกรีแชมป์ World Barista นะคะ ว่ากินง่ายสดชื่นค่ะ
มื้อเที่ยงที่นี่ต้องกินอะไรคะ
เอามื้อเที่ยงส่วนมากก็จะเป็นพวกอาหารแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างนี้
มีร้านแนะนำแม่ชอบ
หนูอยากกินขนมจีนค่ะคุณแม่วันนี้
ก็ชื่อขนมจีน
หนูอยากกินขนมจีนชื่ออะไรคะ
ค่ะ
หวายมันเยอะมากเลยค่ะคุณแม่ ขอแบบหน้าอร่อยคนละคำจะได้ไปตัดได้
ค่ะ
แม่ยังไม่ได้เข้าปากเลย
จนก็เสื้อ
เลือด
อารมณ์มาแล้ว แม่ลิ้นสัมผัส
ร้อยจันทู พี่หมวยไม่พูดไม่จาเลยนะคะอะไรนะ
เราจะผ่านนี้ได้ไง
ก็ feel แบบว่าไปดูบากัวแล้วก็รู้สึกว่าอุ้ยถูกโฉลกกับเยคนนี้จังเลยชอบข้างในนางก็เลยเอานางไปออกรายการจะได้ให้นางมีแสงเพราะว่านางก็ทำตั้งหลายอย่างแล้วเนอะไหม
อุ้ยดารามาก
นี่นะคะ
เขาเรียกว่าเทสหาดใหญ่ สมมติอ่ะ
ได้ค่ะลูกค้าเขายังทาน
ซื้อสักแบบ20 บาทอะ
บ้านมึงเหรอขายกิโล เอา120ก็ได้ไหนก็ชิมของคุณแม่แล้วไงอีดอกแต่ว่าเนื้อดีมาก
คุณหนูคุณแม่ไปเลย
เราฝากที่เท่าไหร่คะ
โอ้คุณแม่คือแบบ เนื้อเต่งๆเลยดูดิอะ ลองกองอะ
อะไรรู้ไหมลองกองกำลังสาดต่างกันยังไง สรุปเลยนะ อุ้ยน่าชิมมากค่ะแม่
น้ำมะพร้าวที่นี่อร่อย
เป็นวุ้นมะพร้าว
จริงแม่
พี่หมวยแต่งหน้าแรง พี่หมวยแต่งหน้าแรง
ก็แรงแรงไม่แรงก็ fake ID ไม่อ่านให้ฉันแอปเปิ้ล
Good morning ค่ะทุกคน Morning แบบสดใสนะคะ เพราะว่าวันนี้นอนเต็มอิ่มแล้ว
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราเหลือกันสองคนแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าพี่หมวยกลับแล้ว
เหลือสองคน
พี่เฟียก็กลับแล้วนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยววันนี้เราสองคนจะเที่ยวทั้งหาดใหญ่แล้วก็สงขลา
เออ
คือสงขลาเนี่ยจะมีความเป็น local นิดๆทุกคน เมื่อก่อนเนี่ยฉันอยู่สงขลาก็จะไม่ค่อยเข้ามาหาดใหญ่เท่าไหร่
ได้
มันก็จะมีความแบบยังไงอะถนนนางงาม นางงามของเราก็ต้องไปป้าโซ
ยังรักโอ้โหเราเป็นนางงามที่มีมงนะจ๊ะไม่ใช่ว่างานตกรอบนะเออ
เออเราเป็นนางงามระดับประเทศเราก็ต้องไปถนนนางงาม
โอ้
เนาะ
ใช่
วันนี้ก็จะพาทุกคนไปถนนนางงามนะคะถนนนางงามเนี่ยก็จะมีความวัฒนธรรมของกิน
ค่ะ ความ local ที่สุด
อย่างหนึ่งที่สงขลา อนุรักษ์ไว้ก็คืออาหาร วัฒนธรรมรวมถึง
ลาบ้านช่อง
ตึกราบ้านช่องของคนที่นี่นะคะเออก็เดี๋ยวเราวันนี้ก็จะพาไปดูต้องหาไกด์ก่อนเพราะว่าเราอยู่กันสองคนไม่เอาอะไรมานะใบขับขี่มาเช่ารถก็ไม่ได้ค่ะอีดอกกระเทย
ได้ เรื่องอะไร
จะขับเครื่องบินไปเลยก็ไม่ไหว เพราะว่านางเงือกมันใกล้เกินอ่ะวันนี้ก็เดี๋ยวจะให้ตัวแม่ของหาดใหญ่
ไว้ว่าเป็นปี
พาเราไปเที่ยวสงขลาอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าตัวแม่ที่นี่เขาจะเป็นยังไงไหนดูซิขอเจอหน่อยซินี่ค่ะทุกคนแล้ววันนี้นะคะ เราก็มาหาดใหญ่มาสงขลานะคะ ก็ต้องมาที่นี่เลยค่ะ ฟ้าสีรุ้งสงขลานะคะ แต่ว่าอยู่ที่หาดใหญ่ต้องบอกว่านี่เนี่ยเขาดูแลนะคะชาว
เออ
LGBTQ รวมถึงคนข้ามเพศทั้งหมดเลยนะคะ ที่แบบว่าควรจะต้องมาที่นี่เพราะว่าที่นี่เนี่ยคือมีทั้งบริการตรวจเลือด รับเพรป
เออ
ตรวจฮอร์โมน คือตอนเนี้ยชายเป็นหญิงหญิงเป็นชาย
จิตแพทย์
คือต้องมาที่นี่นะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยคือถ้ามาปุ๊บผู้หญิงไปเป็นผู้ชายเนี่ยก็จะหล่อเลยผู้ชายไปเป็นผู้หญิงก็จะสวยเลย
อืม
เพราะว่าเราได้เช็คฮอร์โมนอย่างถูกวิธีและที่นี่นะคะก็มีจิตแพทย์มีเอยใด ทุกอย่างเนี่ยให้กับคนข้ามเพศแบบเราๆวันนี้เราเข้าไปข้างในกันดีกว่า
เปิดไฟต้อนรับพอดีนะมั้ง
ฟ้าสีรุ้งสำนักงานภาคพื้นทะเลใต้ ความหลากหลายทางเพศสิทธิเสรีภาพ สุขภาพที่ดีศักดิ์ศรีและมีคุณค่า คลินิกยิ่งใหญ่ให้บริการพี่น้องคนไทย ตั้งตระหง่านกลางเมืองหาดใหญ่รับแค่ตรวจเลือดตรวจฮอร์โมนฉับไว ฟ้าสีรุ้งสงขลา ยังไงก็รู้ใจ One Stop Service บริการ เพื่อคนไทยฟ้าสีรุ้งสงขลา สำนักงานภาคพื้นทะเลใต้ตั้งมั่นในบริการรับแพทย์ตรวจเลือดตรวจฮอร์โมนปลอดภัย ฟ้าสีรุ้งสร้างคุณค่า ให้เยาวชนกล้าฝันไกลโอบกอดทั้งในฝันใหญ่ เป็นพื้นที่ให้ความหวัง ไม่มีวันท้อแท้ไป ทะเลใต้แสนงามฟ้าสีรุ้งพาดไกล คลินิกยิ่งใหญ่ให้บริการพี่น้องคนไทย ต้องทำงานกลางเมืองหาดใหญ่รับแพทย์ตรวจเลือดตรวจฮอร์โมนรวดเร็วปลอดภัยฟ้าสีรุ้งสงขลาอยู่ไหนก็รู้ใจ ฟ้าสีรุ้งสงขลา
นี่ค่ะคราวนี้เราจะไปสงขลากันนะคะทุกคน ทำไมกระเทยที่หาดใหญ่ต้องไปกินผู้ชายที่สงขลาคะแม่
ผู้ชายสงขลาจอยมาก
อาจากที่หนูอยู่ทั้งสงขลาทั้งหาดใหญ่บางวันเนาะหนูว่าผู้ชายมอทักษิณกับราชภัฏอ่ะ มันดู enjoy กับเรากว่ามอเนาะโซหรือว่าเราจะไปกินก๋วยจั๊บอันนี้ก๋วยจั๊บเอา The Ghost
คืออะไรอ่ะ
ก๋วยจั๊บ The Ghost ที่แม่มันขายไงที่ชีมาเล่าเรื่องที่เราฟังกันมันที่กูกรี๊ดอ้าวในรถอะจำได้ไหม
กลัวมากเลยเรื่องนั้นน่ะ
คิดว่ากลัวที่กูกรี๊ด
ป่าชายเลนรู้จักไหม
ป่าชายเลนเหรอแม่
ที่มันเป็นแบบเกย์เขาชอบไป outdoor กันอ่ะ
โอ้ยป่าชายเลนนี่เขา outdoor ทุกที่เลยเหรอแม่ หนูไปชลบุรีเขาก็ outdoor ที่ป่าชายเลนหนูมาหาดใหญ่มาสงขลาเขาก็ outdoor ที่ป่าชายเลนเหรอแม่
เป็นแหล่งหรือเปล่า
แล้วปลาตีนไม่ใช่ว่ากินแต่ถุงยางอะตอนเนี้ย
ไม่มีด้วย
นี่ค่ะค่านี้ค่ะพี่โซเขาบอกว่า เค้กที่นี่อร่อยโคโคโด เราต้องมากิน ร้านน่ารักมากทุกคนค่ะ เอาแบบอะไรที่แบบที่มาที่นี่แล้วแบบต้องชิมค่ะคุณพี่
จะมีเค้กจำปาดะบนโต๊ะครับเป็น
ได้ค่ะเอาเป็นอันนี้เลย
ของร้าน น้ำจำปาดะสมูทตี้
นี่ค่ะทุกคนเสิร์ฟไปเลยฉ่ำๆไอโซมาชิมเร็ว อร่อยมาก นัว
หอมอ่ะ หอมมาก
นัวมาก
ไม่เลี่ยน
จริง นี่เป็นน้ำซัมปะระปั่น พี่โซอร่อยมาก มาตั้งไกลมาแดกโกโก้อีหน้าโง่เขาบอกอยู่ซัมปะดะของ <laughs> ขึ้นชื่อ
หาทำกูตลอดเวลาไปคาเฟ่ไหน ขอชิมนะคะ กินปากพี่สาวอ่ะหรือว่าจำปาดะ เหมือนไอติม
ว่ามันคิวกัน
ปั่นเป็นแบบสมูทตี้อ่ะ
กินเยอะขนาดนี้สั่งใหม่ไหมล่ะ
ก็ดีนะ
ไม่รู้ที่
เราก็จะมาทานข้าวเย็นกันนะคะทุกคน ที่ร้านนี้เลย มหัศจรรย์เกาะยอ แต่ว่าวันนี้ที่เนี่ยแซลมอนคือไม่มีเมนูปลาหมอคางดำนะ
ไม่มีแบบเมนูแบบ
กูว่าต้องมีอะไรตกวันนี้เชื่อกูไหม
ไม่เราต้องสั่ง
กูแต่สลิปเปอร์กูว่าวันนี้ต้องมีอะไรตก
มันเป็นรู
โต๊ะกระเทยอะค่ะ โต๊ะกระเทยที่มา
จองไว้ข้างบนครับ
ตอนนั้นเหรอคะอ๋อเขาจองให้เรามาสวีทกันเหรอคะแม่ ไปเด็ก อ้าวนี่ อุ้ยแก เขาจองไว้ดีเวอร์นะ จังหวัดอื่นดูไรนะคะ
ของเร็ว โอเคอีแคนเปิด ต้องแบบจะมีแคน
ลาดไปเลยลาดไปหมด ลาดไปหมด มาออไปทางไหนคะ ถึงแล้วใช่ไหม อันนี้ทุกคนมามอนะคะ เอา เดี๋ยวเราจะไปดู ความเป็นไปของมอนะคะจะเลิศจริงหรือเปล่าหรือแค่จกตาโซมอน อุ้ยตัวแม่ว่ะ
ตอนนี้ครูแพรวทำอะไรคะ
วันนี้นะคะเราจะมาเป็นโครงการ X Actor นะคะมาหานักแสดงหน้าใหม่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ค่ะ
นักแสดงไปทำอะไรทำดีๆนะครูแพรวนะ
เป็นนักแสดงหน้าใหม่ตอนนี้เราเปิด production house
เลิศ เพชรไพลินสตูดิโอนะ bye bye กล้องเลยค่ะแนวนอน bye bye โอเคขอบคุณค่ะ
มาตลาดนะคะทุกคน
กูงงเหมือนกัน
กลัวไม่เห็นใช่ไหมกลัวไม่เห็นความสวยตอนแต่งหญิงไง
จะไม่เหงาใครมาคนเดียวหรือมาเลย
นี่ก็ตอนนี้มานั่งเป็นเพื่อน
จะต้องมานั่งคุยด้วยแม่
ใช่
อันนี้ที่แม่เปิดร้านเพราะว่าอยากมีที่ตั้งรูปเฉยๆใช่ไหม
อยากโปรโมทตัวเอง
ปกติร้านอื่นมันจะมีเป็นคลิปเป็นอะไรร้านเราหน้า
การตลาดคนเรามันต่างกันเนาะแม่เนาะ
ดีทุกคนเลย
ทำไมอ่ะ
โถ โซ
เอาลูก
ไปกดมาจากหน้าร้าน
โซ
เหมือนมีคนมายืนเฝ้าปะ
มีคนมายืนเฝ้า
ไม่จะไม่เหงาจะไม่เหงาร้านเนี้ย
แล้วมันพนักงานเยอะอ่ะ
พนักงานเยอะนะ เด็กเสิร์ฟเยอะนะแม่
แล้ว feel แบบว่าสาวการบินไทยมาต้อนรับอ่ะ
แต่งตัวแรงทุกอันเลยอ่ะ
มึงตอนแรกมันเย็นนี่ ตอนนี้มึงเอามาตั้งร้อนมันแล้ว
เอาลม
เสียชีแล้ว
แต่แม่ขอเมนูแนะนำหน่อยค่ะ
ได้ค่ะสำหรับเมนูแนะนำค่ะน้องเชลลี่ค่ะมีอะไรบ้างคะ
ค่ะมีอะไรบ้างคะมีชาผลไม้ มี peach summer มีเซ็กซี่ลิ้นจี่แล้วก็
เฮ้ยเอา
เอาใหม่เอาใหม่ได้ไหม
ได้ค่ะ
เลี้ยงมันก่อน
ไม่รู้จะไปไหน
มาได้ที่ชาปนกิจค่ะ ในส่วนของเมนูแนะนำของร้านชาปนกิจนะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยชาผลไม้ค่ะ จะเป็นการรวมตัวของผลไม้ทั้งหมด 46 ชนิดค่ะ สกัดเย็นออกมานะคะ และที่สำคัญค่ะ อร่อยและไม่แพงด้วยค่ะถัดมานะคะ
เป็นออร์แกนิกทั้งหมด
จะเป็น Peach Summer ค่ะ เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพนะคะ ในส่วนผสมจะมีกลูต้านะคะ แล้วก็การต้านอนุมูลอิสระด้วยค่ะเพราะฉะนั้นใครที่กลัวการเป็นมะเร็งลุงนะคะ ก็สามารถจะกินได้เลยค่ะ อย่างอร่อยมาก เซตถัดมาค่ะจะเป็นเซ็กซี่ลิ้นจี่ค่ะ เหมาะสำหรับคนที่มีความเซ็กซี่ในตัวนะคะ กินแล้วรู้สึกซาบซ่าเหมือนมีอวัยวะเพศเพิ่มขึ้น 76 อัน ถัดมาค่ะจะเป็นขนมปังนูเทลล่า และที่สำคัญค่ะเซตปิ่นโตคุณยายสปีดนะคะ จะประกอบไปด้วย 3 ชั้นค่ะ ชั้นแรกจะเป็นเฟรนช์ฟรายชั้น 2 นักเก็ตและชั้น 3 ลูกชิ้นรวมค่ะ อีกหนึ่งเซตที่ขาดไม่ได้ค่ะนั่นก็คือลูกชิ้นรวมไทยสร้างชาตินะคะ จะประกอบไปด้วยลูกชิ้นมากถึง 5 ชนิดค่ะ ผสมรวมกันเป็นรวมไทยสร้างชาตินั่นเองค่ะเหมาะกับเพลงยังไงคะน้องเชลลี่
ถูกต้องค่ะ ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ไกลไม่ไกล และสำหรับน้ำลำไยค่ะวันนี้หมดนะคะ ชาเงาะก็หมดเหมือนกันค่ะมาถือไว้ให้มันเยอะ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 
เมื่อกี้แม่แนะนำชางอให้หนูไม่ใช่หรอ
ลองดูชาเงาะเห็นเขาบอกว่าอร่อย
เอาแล้วไหนว่าหมด
หมดไม่หมด
มาแล้วค่ะ
มาแล้วของโซคนแล้ว
ชางอ
ของโซคนละจ้า ผมกิน
หอมไหม
ชา เคยกินมาก่อน
อร่อย
แสบแสบเย็นเหรอ
เย็น เอาทุกคนค่ะวันนี้นะคะ ก็จะบินกลับกันแล้วค่ะ มาจากกรุงเทพค่ะ ไม่เหมือน มาจากแถวแบบทุ่งสงอะไรแบบนี้มาทำงานค่ะ คุณแม่มาถ่ายรายการค่ะ
กลับเหรอ
ไม่เหมือนพิธีกรเนาะ จะเหมือนคนขนไฟกันมากกว่า ได้ค่ะสแกนจ่ายค่ะ
อ่ะ
เอานี่ไหมอันหนึ่ง
อ่ะ
อ่ะ
คุณพี่เขาบอกว่าดึงปุ๊บน้ำจะไหลออกมาเลยอ่ะดูนะ
เออ
อ๋อต้องบี
อ๋อ
เห็นไหมเอาดีนะเป็นแบบ
เป็นแบบพร้อมกิน
พร้อมกินแบบวิทยาศาสตร์ อร่อย
เดี๋ยวขอชิมดิ
หมดแล้ว
<laughs>
อ่ะพี่ฝากถือครับ
ใต้เซ็นทรัลหาดใหญ่ ถูกมาก ชิ้นละ40 บาท3 ชิ้น100
วิโรด
เท่าไหร่คะ
ทั้งถูกพลาสติก อ๋อลดโลกร้อนเนาะเลิศ
เอามาก็ได้ค่ะ
หนูชอบเลย Save the World คุณพี่
ปกติน้องไม่ใส่ถุงเลยนะคะ
ใช่ เห็นไหมล่ะซื้อถุงผ้าช่วยลดโลกร้อนนะแม่ เรา save โลกนะเนี่ย
แต่ซื้อถุงผ้าทุกวันก็ไม่ไหวนะคะพี่โซ
ใช่เพราะโรงงานผลิตถุงผ้าเนาะ ฟิล
สรุปทริปนี้ค่ะทุกคนการไปหาดใหญ่ครั้งนี้ ที่แหม่มง่าย หนึ่งเลยก็คือดีตรงที่ไปทีเดียวได้ธุระหลายอย่างเนาะได้ไปส่งแม่ไปพร้อมแฟน สวยปะ แล้วก็ได้ทำงานได้เจอพี่ๆกระเทยที่หาดใหญ่ต้องบอกว่าทริปหน้าก็จะได้เจอกันอีกนะคะแต่ว่าทริปหน้าเราก็จะไปเจอกันที่เชียงใหม่ นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนะคะ ทั้งเพจแล้วก็ YouTube ไปด้วยสปอนเซอร์ก็ยังลงได้นะคะ แต่ว่าอย่าตามงาน แล้วค่ะบ๊ายบาย